สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยค่ะซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุสสส.สมาคมสื่อช่อสะอาดสถานีโทรทัศน์ PA Cable ภูเก็ตและสถานีโทรทัศน์ Cable Channel ช่อง 37 SD ค่ะดิฉันค่ะอนุมาสิงห์กวางค่ะ
ครับสวัสดีครับผมปรมินทร์ กันทิยะครับ
ค่ะนะคะวันนี้เราสองคนนะคะต้องสวัสดีผอ.ก่อนนะคะสวัสดีผอ.ด้วยนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ ก็จะเจอกันกับเราสองคนเช่นเคยค่ะผอ.นะคะกับเนื้อหาสาระแล้วก็ข้อแนะนำดีๆเกี่ยวกับการเอาตัวรอดจากอุบัติเหตุทางถนนรวมถึงการขับขี่ที่ปลอดภัยด้วย
ก็ช่วงนี้ อาจจะ มีเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ผมตามข่าว ทุกวันเนี่ยก็ พอฝนตกปุ๊บก็อุบัติเหตุเข้ามากันเยอะเลย
ค่ะเพราะช่วงนี้ก็ยัง
ตัวเลขช่วงนี้
หน้าฝน
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็การรายงานข่าวของบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเนี่ย ก็เห็นอย่างชัดเจนว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยอุบัติเหตุเพิ่มนะโดยเฉพาะกลุ่มที่ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับก็เกิดอุบัติเหตุค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็ ฝากย้ำเตือนนะตอนนี้ก็ยัง เหลือตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาเขาพยากรณ์ไว้ก็เหลืออีกหลายวันอยู่นะ
ค่ะ
กว่าที่ฝนจะหมดไปก่อนที่จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็หน้าแล้งนะฮะ แล้วก็แต่ยังไงก็แล้วแต่นะ การขับรถไม่ว่าจะหน้าไหนฤดูไหนก็เราก็ต้องพึงระวัง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกเมื่อเลยนะ
ใช่ค่ะเหมือนอย่างสัปดาห์นี้ค่ะผอ.เราก็จะมาเรียกว่ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเกี่ยวกับเรียกว่าเป็นข่าวฮอตทีเดียวตามหน้าสื่อนะคะ
ครับ
ต่างๆนะคะเกี่ยวกับ กรณีเกิดอุบัติเหตุการชนท้ายเราก็เลยยกเคสนี้มาเป็นกรณีศึกษาว่ารถการชนท้ายซึ่งไม่จำเป็นว่าต้องเป็นกรณีนี้นะคะเป็นกรณีอื่นๆว่า
อืม ครับ
ถ้าหากเกิดการชนท้ายรู้ไหมว่าใครผิดใครถูก
ครับก็นะจริงๆแล้วคำถามนี้
ค่ะ
มันก็เกิดขึ้นมาตลอดแหละนะ
ค่ะ
การชนท้ายเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยผมขอย้ำนะตัวเลขที่เรารวบรวมในแต่ละวันแต่ละปีเนี่ย เกิดขึ้นทุกวัน นะเพียงแต่อาจจะยังไม่เป็นข่าวหรืออาจจะไม่ใช่เคสใหญ่ๆนะถ้าจะถามเรื่องความถูกความผิดเนี่ย
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับกรณีนั้นนั้นนะ ไม่เสมอไปไม่เสมอไป
อ๋อ ค่ะซึ่งผอ.คะเห็นบอกว่าข่าวล่าสุดนะคะหลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะคะว่า เรียกว่าเกิดกรณีอุบัติเหตุการชนท้ายบนทางด่วน นะคะเป็นเรียกว่ารถหรูเลยรถโลลอยก็ไม่เท่าไหร่ผอ.คะประมาณ30กว่าล้าน
ครับ ครับ
นะคะกับรถกระบะซึ่งแต่งซิ่งขับมาแล้วมาชนท้ายรถหรูคันนี้ก็เรียกว่าเป็นข่าวคราวเป็นที่ติดตามกันว่าเอ๊ะใครผิดใครถูกแล้วต้องจ่ายประกันฝ่ายไหนจะจ่ายกันแน่เพราะว่าต้อง32ล้านนั่นแสดงว่าค่าเสียหายนี้ต้องเรียกว่ามากมายเลยอะค่ะ
อืม ก็ถือเป็นแจ็คพอตของ กระบะซิ่งคันนั้นไปด้วยนะเพราะว่า
ค่ะ
ผมดูจากคลิปแล้วเนี่ย โรลส์รอยซ์อยู่เลนขวานะ แล้วก็กระบะซิ่งนี้ก็จะไปเลนขวาเหมือนกัน นะแซงขึ้นไปแล้วก็ จังหวะที่แซงก็ พ้นยังไม่พ้นดีก็ทิ่มตูดนะใช้ทิ่มท้ายของ
ค่ะ
โรลส์รอยซ์
อืม
ก็เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทุกวันนะฮะในประเทศไทย บางครั้งก็เกิดจากการที่รถจอด ข้างทางนะฮะ มอเตอร์ไซค์ไม่รู้อีโหน่อีเหน่หรือว่ามองไม่เห็นก็ชนท้ายเอาแต่กรณีนี้เกิดขึ้นบนทางด่วน
ค่ะ
ซึ่งเข้าใจว่าทางด่วนเนี่ยคงไม่มีใครไปจอดนะ ดังนั้นการวิ่งวิ่งด้วยความเร็วที่ ค่อนข้างจะสูงเนี่ยบนทางด่วนเนี่ย ก็เป็นอุปสรรคเมื่อเกิด เหตุการณ์ไม่คาดฝันเหตุการณ์ที่นอกเหนือจากที่คาดคิดเนี่ย มันก็ควบคุมได้ยาก นะประกอบกับ ตัว รถกระบะก็ ดูจากลักษณะคือแต่งซิ่งมาเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็คนขับก็เป็นวัยรุ่นด้วยเราก็เข้าใจว่า น่าจะขับเร็วพอๆกันนะฮะ
ค่ะ
งั้นการจังหวะการหักหลบก็ดีการแซงก็ดีเนี่ยบางครั้งมันอาจจะทำให้การควบคุมเนี่ยเป็นไปได้ยากเนื่องจากว่าใช้ความเร็วสูงกันทั้งคู่นะฮะ
ค่ะ
แต่ทีนี้เวลาเขาจะพิสูจน์ถูกผิดเนี่ย
เพราะว่าปกติแล้วใช่ค่ะผอตามปกติแล้วเขาบอกว่าอุ้ยคนคันหลังอ่ะผิดแน่นอน
มันก็มีโจทย์
เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้ คุณอนุมาท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเขา ตัดสินกันเบื้องต้นในเบื้องต้นเขาก็บอกว่าคนชนท้ายผิด
อืม
นะ
ค่ะ
จนกว่าว่าจะพิสูจน์ได้ว่า คนรถที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย เป็นคนกระทำความผิด
อืม
นั้นก็หมายความว่าต้องมีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่ารถคันหน้าน่ะ มีการกระทำความผิดและทำให้เราชนท้ายอันเนี้ยอาจจะสู้กันได้นะแต่เบื้องต้นเนี่ยเขาก็จะสันนิษฐานไว้ก่อนว่าคนชนท้ายผิด เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะอย่างนี้ครับ โดยหลักของกฎหมายเนี่ยเขาก็จะมองว่า
ค่ะ
คนที่ขับรถอยู่ข้างหน้าเนี่ย โดยปกติวิสัยเนี่ยไม่ได้มีตาอยู่ที่ข้างหลัง
อืม
นะคือไม่ได้มองข้างหลังเป็นที่ตั้ง
ค่ะ ค่ะ
นานๆทีเนี่ยออกจะมองกลับมาทีหนึ่ง
มองไปข้างหน้าค่ะ
นะ มองจากข้างหน้าเป็นหลัก แต่รถที่ชนอยู่ข้างชนท้ายเนี่ยเป็นรถที่ปกติเราต้องมองข้างหน้า เห็นไหมครับเพราะหลักการแบบนี้เนี่ยมันเลยทำให้ว่าอันในเมื่อคุณอยู่ในวิสัยที่มองเห็นแล้วคุณไม่มอง
อืม
แล้วคุณอยู่ในวิสัยที่มองเห็นแล้ว มันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
คุณก็ต้อง เป็นผู้ที่ ต้องรับผิดชอบพูดง่ายๆนะฮะ
เหมือนกับว่า
แต่ทีนี้จะรับผิดชอบแค่ไหนนี่มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะเหมือนกับว่าคนขับที่อยู่ข้างหลังอ่ะคุณก็ต้องใช้ความเร็วที่พอเหมาะกับการที่คุณจะเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินคุณต้องหยุดรถให้ทัน
อันนี้มันมีกฎหมายบังคับอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
การเว้นระยะห่างนะฮะเว้นระยะห่าง
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเว้นระยะห่างหรือแม้กระทั่งการแซง อย่างการเว้นระยะห่างเนี่ยโดยตัวกฎหมายเนี่ยเขาก็จะบอกว่าคุณจะต้องเว้นระยะห่างให้สามารถ เว้นระยะห่างจากคันหน้าพอสมควรนะในระยะที่หยุด ได้ โดยปลอดภัยนะเมื่อจำเป็นต้องหยุดรถอย่างเงี้ยนะ ที่จริงแล้ว มันก็มีคำถามอีกนะ
ค่ะ
ระยะที่ปลอดภัยนี้เท่าไหร่ คนต่างจังหวัดเคยถามผมนะผมก็บอกงั้นเอาตามกฎหมายเลย ไม่น้อยกว่า30 เมตร นะแต่พอคนกรุงเทพมาถามผมเนี่ย ผมก็ตอบว่าโอ้อันนี้ไม่ใช่ละ คือ30 เมตรเนี่ยไม่มีแน่ในกรุงเทพนะ
แทบจะเขาเรียกว่าจะจี้ตูด
แค่5 เมตรนี่ก็ถือว่า
<chuckles> ใช่ค่ะขับแบบจี้ตูดกันเลยใช่ค่ะ
จะจี้กันแล้วนะ เพราะฉะนั้นกฎหมายก็เลยไม่ถึงกับฟิกนะก็อยู่ที่สภาพสิ่งแวดล้อมแต่ละจุดด้วยแล้วแต่ที่แน่ เขาบอกว่า ให้ห่างคันหน้าพอสมควร ในระยะที่หยุดรถได้โดยปลอดภัยอันนี้แหละคือประเด็น
ค่ะ
นะถ้า ระยะห่างนี้มันก็จะแปรผันตามสภาพพื้นที่ตามจำนวนประชากรรถแล้วก็ตามระยะความเร็วด้วย อันนี้ส่วนที่หนึ่ง
ค่ะ
ส่วนที่สองเนี่ยแม้กระทั่งการแซง นะการแซงขึ้นไปเนี่ยกฎหมายก็เขียนไว้เหมือนกันนะ ว่าการแซงเนี่ยจะต้องไม่แซงในที่คับขัน ก็ต้อง แซงแล้วก็จะต้องมองให้เกิดความปลอดภัยถึงจะแซงได้ เห็นไหมอันนั้นก็หมายความว่า กฎหมายก็บังคับไว้ไม่ว่าคุณจะขับรถ ต่อท้ายชนหรือว่าตามกันไปหรือแม้กระทั่งคุณจะแซงมีกฎหมายบังคับอยู่ อย่างในกรณีนี้นะก็ต้องไปว่ากันนะ ว่ากันอีกทีนึงว่าการชนท้ายครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ
มันมีอะไรเกิดขึ้นเป็นตัวแปรนะ แต่ที่ผม ตกใจแทนเลยก็รู้สึก กลัวแทนก็คือ ตอนแรกก็บอกว่าจะ ไม่เข้าใจผมทราบข่าวว่าตัวโรลส์รอยเนี่ย
ค่ะ
คนขับเป็นผู้หญิงชาวจีน
ค่ะ อืม
นะ ตอนแรกก็นึกว่าเขาจะไม่เอาเรื่องนะ <laughs> เพราะว่าโรลส์รอยนี่ราคาก็30 กว่าล้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าให้ซ่อมวันนั้นผมอ่านดูข่าวบอกว่าเฉพาะไฟท้ายเนี่ย ข้างละ300,000นะ
โอ้โห
สองข้างก็ข้างสองข้างรวมกันก็600,000นะ
ก็ออกรถใหม่ได้หนึ่งคันเลยค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ครับเฉพาะ รวมกันชนก็ออกรถใหม่ได้หนึ่งคันเลยนะล้านกว่าบาท
ค่ะ อืม
นะ ก็ตอนแรกก็นึกว่าเขาจะไม่เอาเรื่องนะเพราะว่า ดูเหมือนจะแยกย้ายกันไปนะเพราะแต่เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะเป็นสภาพบนทางด่วนไงนะก็คงไม่มีใคร มาทำงานได้ทันเวลา แต่มาทราบข่าวตอนหลังบอกว่าชาวจีนเนี่ยเขาไม่ได้ ยอมความนะ
ค่ะ
ตอนนี้เขายื่นฟ้องนะเขาบอกว่าเหตุที่วันก่อนนะเขาไม่สามารถดำเนินการได้ทันทีเพราะว่าเขาเป็นผู้ภาษาไทยไม่ได้ นะเขาเลยไปติดต่อทนาย
ค่ะ
ทีนี้มันก็มาว่ากันอีกว่าหลังจากนี้ก็ต้องมาพิสูจน์กัน นะพิสูจน์กัน
ค่ะพิสูจน์ถูกผิด ค่ะ อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ คือมันก็ต้องมาดูอีกนะถ้าเอาตามกฎหมายจริงๆมันมีหลายประเด็นเลยนะ
อืม
อันนี้ก็เหมาะสำหรับท่านที่ ขับรถอยู่ทุกวันทุกวันแล้วไปทำงานก็ดีไปต่างจังหวัดก็ดีแล้ว บางครั้งมันมีความรู้สึกว่ามันจำเป็นนะต้องขับรถ ต่อขบวนกันยาวๆอย่างเงี้ย ซึ่งก็น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าการขับรถตามๆกันเนี่ยบางครั้งถ้าเกิดรถคันหน้าเกิดเสียหลักคันหน้าเกิดการเบรกกระทันหันเนี่ยเราตามไปเราก็อาจจะ เจ็บตัวได้หรือแม้กระทั่งเสียทรัพย์ได้หรือบางครั้งเวลาเป็นคดีเนี่ยเขาก็จะพิจารณาเป็นขั้นๆไปนะอันดับแรกเขาก็ต้องดูว่า
ค่ะ
หนึ่งคุณขับเร็วหรือเปล่า นะคุณขับเร็วไหม
ค่ะ
เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดไหม แล้วการขับเร็วของคุณนั้นมีการเว้นระยะห่างที่เพียงพอหรือเปล่า นะอันนี้เป็นตัวแปรเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างต่างจังหวัดเนี่ย ขับ60 70นี่ก็ถือว่ายังพอไหว
ยังสามารถที่จะเบรกทัน
นะแต่ถ้าในกทมเนี่ยคุณขับ50นี่ก็แย่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
เว้นระยะ ให้เพียงพอนะในส่วนที่สองเขาบอกว่า ในขณะที่คุณขับรถอยู่นั้นน่ะ มีการขับปาดซ้ายปาดขวามีพฤติกรรมใดที่เป็นพฤติกรรมเสี่ยงไหม
ประมาณว่าคุณขับซิ่งหรือเปล่าคุณทำให้แบบเกิดความหวาดเสียวหรือเปล่าแบบนี้ค่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น ทีนี้เนี่ยผมเข้าใจว่า กล้องติดหน้ารถของรถที่ตามรถกระบะเนี่ยจะเป็นประโยชน์ละ
อืมอันนี้คือต้องมีเลยค่ะ
นะ ถ้ายิ่งมีคลิปเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
คลิปที่เอามานำเสนอผ่านสื่ออันเนี้ยจะถูกนำไปสู่การใช้เป็นหลักฐานเลยละว่าคุณมีพฤติกรรมการขับรถ ปาดหน้า หรือเปลี่ยนเลนกระทันหันไหมนะ คือคำว่าปาดหน้าเนี่ยมันอาจจะไม่พ้นก็ได้นะหรือมีพฤติกรรมที่อยู่ซ้ายสุดแล้วก็เปลี่ยนไปขวาสุดอย่างรวดเร็ว นะ
ค่ะ
ยิ่งระหว่างเปลี่ยนเลนแล้วไม่ให้สัญญาณไฟอันนี้จะมีอีกอ่ะจะมีประเด็นขึ้นอีกนะ แล้วก็ มีอะไรที่บ่งบอกไหมว่ารถคันหน้าเนี่ยเขาเปลี่ยนเลนกระทันหัน
อ๋อค่ะ
จนคุณแซงแล้วแซงไม่พ้น มีไหม
อืม
นะแต่ถ้าเขาอยู่เลนนั้นอยู่แล้วยกตัวอย่างอย่างโรลส์รอยเนี่ย เขาวิ่งเพราะมันเป็นทางด่วนไง
ค่ะ
ทุกคนก็คลองคนละเลนนะ บนทางด่วนเนี่ยคลองคนละเลนเลย ผมขับประจำครับบนทางด่วน ทุกเลนเนี่ยโดยเฉพาะบนทางด่วนมันจะมีโดยเฉลี่ยก็ประมาณ3เลน3เลน เลนซ้ายสุดเอาไว้ลงนะขึ้นเอาไว้ลงไว้ขึ้นนะ ส่วนเลนกลางเอาไว้วิ่งนะเลนขวา เป็น เลนที่วิ่งเร็วนะดังนั้นปรากฏว่า ก็ต้องมาดูรถคันหน้าอีกว่ารถคันหน้านั้นเขาเปลี่ยนเลนกระทันหันไหม แต่เขาไม่ได้เปลี่ยนเลนมากระทันหันเลยจู่ๆเขาก็อยู่เลนนั้นมาก่อนแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องละ
อืม
นะว่าเรามีสิทธิ์มีโอกาสจะโดนข้อดีชนท้ายแน่นอนนะ
อืมค่ะ
เพราะว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราขับมันโล่งอยู่เลนขวานะ ปรากฏว่าเขาโผล่มาจากไหนไม่รู้เขาเปลี่ยนจากเลนกลางมาขวาเลยอย่างเงี้ยอันนี้กระทันหันนี่เราอาจจะหักหลบไม่ทัน
ค่ะ อ๋อนั่นแสดงว่ากล้องติดรถนี่สำคัญเลยในการที่จะเป็นหลักฐานยืนยันว่าพิสูจน์ถูกผิด
อันนี้ก็ยังมี แน่นอนนะแน่นอน
ค่ะ
งานนี้เนี่ยผมคิดว่ากล้องหน้ารถเนี่ย
ค่ะ อืม
จะมีผลต่อคดีรูปคดีมากนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ ถ้ารถคันหน้าเขาเปลี่ยนเลนกระทันหันอันนี้ก็เข้ามาดูอีกทีหนึ่งเพราะเหตุใด นะเพราะเหตุใดเพราะเขาเปลี่ยนเลนกระทันหัน
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่าพิสูจน์ได้ว่าไอ้คันหน้าที่เกิดเปลี่ยนเลนกระทันหันเพราะมันเมา นะ
อืมโอ้ค่ะ
อันนี้ก็ต้องมาดูอีกว่าเอ๊ะมีการ เกิดเหตุแล้ว มีการ ตรวจเลือดหรือวัดปริมาณแอลกอฮอล์ไหมนะฮะ
ถ้าเมานี่ต้องค่ะ
พิสูจน์ได้ไหมว่าเขาเมา
อ๋อค่ะถ้าเมาเนี่ยมีหลายคดีนะคะนอกจากชนท้ายยังเจอข้อหาเมาแล้วขับอีกนะคะ
นะ คือมันได้ทั้งสองส่วน
ค่ะ
ถ้าคันหน้าเมา เราก็ต้องไปพิสูจน์อีกว่า
อา
มีเขาเมาจริงหรือเปล่ามีการวัดปริมาณแอลกอฮอล์ไหมแต่ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวของเราชนท้ายเขาอะเราเมาเอง
ค่ะ อืม อืม
อันนี้ก็ยิ่งหนักเลยนะ
ค่ะ
ทั้งชนท้ายด้วยแล้วก็โดนข้อหาเมาแล้วขับอีกนะ
อืม
อันนี้ก็ต้องมาดูอีกทีซึ่งตรงนี้นะฮะ กฎหมายมันก็มีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นไอ้รถคันหน้าที่เปลี่ยนเลนกระทันหันก็ กฎหมายก็เขียนไว้อยู่นะว่าขณะขับขี่ที่จะต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังอย่างปลอดภัยนะไม่มีพฤติกรรมขับขี่ที่เป็นอันตรายต่อผู้อื่นอย่างการเปลี่ยนเลนกระทันหันเนี่ยผมก็เป็นพฤติกรรมที่ เป็นอันตรายต่อผู้อื่นอยู่แล้วนะส่วนคนที่ขับนะถ้าเกิดดื่มสุราด้วยอันนี้ก็กฎหมายก็เขียนไว้เช่นกันนะว่า ผู้ขับขี่เนี่ยจะต้องมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดไม่เกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เห็นไหมกฎหมายเขียนไว้หมดเพราะฉะนั้น ก็ว่ากันเป็นขั้นเป็นตอนไปเพียงแต่ว่าแต่ละตอนแต่ละขั้นเนี่ยมันจะมีหลักฐานแค่ไหนนั่นเอง
ค่ะ
อย่างกรณีนี้ผมยังไม่เห็นข่าวว่ามีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะ
ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย โดยข้อสั่งการโดยนโยบายของทางราชการทราบว่า กรณีเกิดเหตุเนี่ยถ้ากรณีมีคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนี่ย จะมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยทุกราย
รายค่ะ
นะทุกราย นะแล้วก็ล่าสุดผมทราบข่าวว่าทาง ตำรวจกับทาง โรงพยาบาลเนี่ยเขาคุยกันถึงขั้นที่ว่า ถ้าเกิด ผู้ที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยหมดสติ นะไม่สามารถจะยินยอมได้เนี่ยก็สามารถตรวจได้เช่นกันมีกฎหมายรองรับแล้วนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตำรวจเนี่ยก็สามารถให้ความเห็นสามารถ ใช้อำนาจของเจ้าพนักงานนะฮะในการที่จะ บังคับให้ตรวจ บังคับให้เป่าได้ด้วยนะและถ้าเกิดปฏิเสธ ก็โดนข้อหาไปเลย นะหมายความว่าถ้าเจ้าพนักงาน มีความเห็นว่าให้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยแต่ถ้าเกิดเจ้าตัวบอก
แต่เราเหมือนกับแต่เราบอกไม่ยอมเราไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมนะตำรวจเขาก็จะไม่ว่าอะไรละนะ
ค่ะ
ตอนนี้นะเขาก็ไม่ได้ปฏิเขาก็จะไม่ มาต่อล้อต่อเถียงกับเราแล้วเพียงแต่เขาก็ ในเมื่อเขาให้ตรวจแล้วไม่ตรวจก็เขาก็ถือว่าก็เขียนอีกหนึ่งข้อหานะฮะคือเมาแล้วขับนะ
อืม
เพราะว่ากฎหมายบังคับว่าเช่นนั้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ ถ้าโดนข้อหาเมาแล้วขับอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าที่ผมเป็น
อืม
รู้สึกว่าเคสเนี้ย เคสกระบะซิ่งคันนี้นะฮะ
ค่ะ
ผมคงคิดว่าเขาอยาก คือที่เขากลัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องข้อหาเมาแล้วขับหรอก เพราะว่า
ข้อหา
ข้อหาเมาแล้วขับ
น่าจะกลัวข้อหาการชดเชยเยียวยามากกว่า
ชนท้าย
ชนท้ายมากกว่า
เพราะ ว่าไอ้ค่าซ่อมเนี่ยถ้าเกิดเขาเรียกร้องค่าเสียหายขึ้นมาเนี่ย นะ พูดง่ายๆนะแค่ไฟเลี้ยวข้างเดียวนี่ก็หนาวแล้วอะ
เพราะว่าในคลิปอะค่ะผอ.คะนอกจากเป็นภาพชนท้ายแล้วเห็นบอกว่าตรงบริเวณผิวถนนเป็นรอยลากครูดยาวมาเลยอะค่ะนั่นแสดงว่ามีการชนแล้วก็เหมือนกับลากไปสักระยะหนึ่งเพราะด้วยความเร็วของรถด้วยอะค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะเป็นเรื่องของทางผู้เชี่ยวชาญก็ไปพิสูจน์อีกทีว่าเพราะเหตุใดนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ารถสองคันนี้มีประกันภัยหรือเปล่า
โอ้นี่สำคัญเลยค่ะ
นะ ถ้ามีประกันภัยทั้งคู่
ถ้าสมมติว่าไม่มีถ้าสมมติไม่มีอะค่ะ
พอถ้าไม่มีประกันภัยก็ได้อีกสองข้อหานะฮะได้อีกสอง ได้อีกเนี่ยคือไม่มีพรบนี่ก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ค่ะ
นะยิ่งเอาไปใช้บนทางด่วนนี่คือว่าผิดมากๆเลย และอีกอันหนึ่งก็คือว่า <coughs> พอไม่มีพรบเนี่ย การที่จะชดเชยเยียวยาการที่จะเรียกร้องค่าเสียหายมันก็มีปัญหาตามมา
ค่ะ
นะ คือถ้ามีพรบถ้าเป็นพรบประเภท3กับประเภท1ก็ต่างกัน นะ ประเภท3หรือที่เราเรียกว่าพรบภาคบังคับเนี่ย มันก็จะคุ้มครองเฉพาะผู้กรณี
ค่ะ
นะแต่ไม่คุ้มครองตัวเราเอง นะ แล้วก็ รถก็ต้องซ่อมเองพูดง่ายๆนะฮะ แต่ถ้ากรณีนี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะโรลส์รอยนี่ก็ราคาก็30 กว่าล้านเนี่ยเขาน่าจะมีพรบนะ แล้วก็ส่วนกระบะซิ่งนี่ก็น่าจะมีพรบเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่รู้ว่า เลขมันจะออกที่ใครนะ เพราะว่า มูลค่าของรถ โรลส์รอยเนี่ยมันสูงนะทีนี้ถ้าเกิดเขาฟ้องร้องแบบเนี้ย เอาง่ายๆแค่ฟ้องร้องเรื่องค่าซ่อมเนี่ย หรือเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่ามันมากเลยสำหรับประเทศไทยเรานี่ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะ ว่าชนท้ายจะหมดเงินเป็นหลักล้านเนี่ยยังไม่เคยเห็น นะแต่งานนี้น่าจะมีโอกาสนะ และทีนี้เนี่ย เคสเนี่ยยังถือว่ายัง อยากจะเรียนกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะว่า เคสเนี่ยชนท้ายก็ยังถือว่าจบกันแค่2คัน นะ นี่เนี่ยบนทางด่วนเนี่ยผมกลัวมากผมกลัวมันจะจบเป็น10คัน
ใช่เหมือนกับว่าหนึ่งคือขับมาเร็ว
เพราะมันเคยมีมาแล้ว
มันหนึ่งขับมาเร็วแล้วก็เบรกไม่ทันนี่ก็ต้องเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุหมู่
ใช่ครับ เป็นแพเลยฮะต่อกันเป็นแพ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ย มันก็ต้องไปพิสูจน์ถูกผิดแล้วถ้าเกิดว่าความผิดนั้นไปตรงไปตกกับรถคันแรกที่ชนท้ายเนี่ย อันนี้ มันยิ่งกว่าข้างหน้าก็รับ บทหนักแล้วนะรถรับกับ โรลส์รอยเนี่ยข้างหลังก็ต้องมาดูรถข้างหลังอีก เห็นไหมเพราะฉะนั้นการขึ้นไปบนทางด่วนเนี่ยผมคิดว่า ก็อยากให้เป็นบทเรียนกับทุกคนนะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่ เขาออกแบบให้ขับรถได้ ค่อนข้างใช้ความเร็วค่อนข้างสูงนะแต่ก็นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะ ปาดซ้ายปาดขวาหรือคุณจะใช้ความเร็วสูงได้เสมอไปนะ
ค่ะ
ต้องดูองค์ประกอบของรถ องค์ประกอบของถนนด้วยนะ จะขับแต่เอามันอย่างเดียวนี่ไม่ได้เอามันอย่างเดียวนี่ไม่ได้นะ ผมเห็นบางรายนะเอารถยี่ห้อแพงๆเนี่ยขึ้นไปบนทางด่วนเนี่ย
เหมือนกับว่าจะ
ผมก็
ทดสอบความเร็วเพราะรถให้มาเยอะ
นี่แหละฮะคือหมายความว่า
ค่ะ
ค่านิยมแบบนี้มันเป็นค่านิยมที่ไม่ถูกต้องนะฮะ คือบ้านเราที่จริงแล้วมันก็ถนนมันไม่ได้ออกแบบมาให้วิ่งเกิน120เท่าไหร่นะฮะ แต่นี้พอมีบางพื้นที่ที่เขาให้วิ่งเร็วได้ยกตัวอย่างบนทางด่วนเนี่ยนะ ก็เลยขึ้นไปประลองกำลังรถตัวเองนะซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่ต้องยอมรับนะว่าเป็นพื้นที่สาธารณะ แล้วก็รถ ที่ขึ้นไปก็มีความจำเป็นถึงได้ขึ้นนะ ขึ้นทางด่วนนี้ไม่ได้ขึ้นฟรีนะเสียตังค์ขึ้นไป
ค่ะใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเวลาเสียตังค์ขึ้นไปทุกคนก็จะพยายามรีบกันนะ ขับด้วยความเร็วเป็นส่วนใหญ่ทีนี้ พอมันเกิดเหตุแล้วมันควบคุมไม่ได้แบบนี้ มันก็จะกลายเป็นว่าเสียตังค์ขึ้นไปแล้วไปเสียเงินเพิ่มอีกนะจากอุบัติเหตุซึ่งคุมไม่ได้ ทีนี้ก็อย่างที่ผมนำเรียนแต่ต้นนะว่าต้องมาพิสูจน์ถูกผิดอีกทีหนึ่งนะสำหรับเคสนี้แต่มันก็จะอีกหลายกรณีนะ
ค่ะ
ถ้าเราจะพิสูจน์ถูกผิดเนี่ยอย่างยกตัวอย่างอย่างรถที่จอดอยู่ข้างทางเงี้ย รถบรรทุกเงี้ย แล้วมอเตอร์ไซค์ขี่ไปแล้วไปชนท้ายเขาอย่างเงี้ยทีนี้ถามว่าจะพิสูจน์ถูกผิดยังไง
ใครผิด อ่าค่ะคือกล้องก็ไม่มีกล้องก็ไม่มี
มอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีกล้อง
พยานก็ไม่มีค่ะ
ทีนี้เนี่ย จำนวนไม่น้อยนะที่ประเทศไทยเราที่อยากจะใช้คำว่าตายฟรี นะตายฟรีถ้ากรณีที่มอเตอร์ไซค์ไม่มีพรบด้วยยิ่ง พูดง่ายๆคือตายฟรีนี่ชัวร์ๆเลย แต่เนื่องจากว่า รถที่เป็นรถใหญ่เนี่ยอย่างรถบรรทุกเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็มีประกันภัยกันอยู่แล้วเพราะว่าทั้งตัวสินค้าตัวรถเขามันค่อนข้างจะได้รับการกำกับดูแลค่อนข้างสูง
ค่ะ
แล้วก็ไปดูอีกว่าเขาจอดมา จอดถูกต้องตามกฎหมายไหม จอดในบริเวณห้ามจอดไหมนะ ถ้าเกิดเขาจอดในพื้นที่ที่ สามารถทำได้เนี่ยอันนี้เนี่ยรถที่ตามไปแล้วไปชนท้ายเขาเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจะได้อะไรพูดง่ายๆนะฮะตายฟรีไปส่วนใหญ่ ดังนั้น มันก็มีประเด็นอีกว่าเอาเราตกลงเขาจอดแล้วเนี่ยเขามีเปิดไฟหรี่ไหมมีการวางกลวยไหมมีสัญลักษณ์ไหมอย่างตอนนี้กรมขนส่งเขาเน้นมากเลยเรื่องแถบสี
อ๋อแถบไอ้ที่ว่าติดแถบสะท้อนแสงหลังรถใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ยิ่งแถบสะท้อนแสงเรายิ่งเป็นรถบรรทุกก็จะบังคับให้ติดเรื่องของไฟส่องสว่างด้านท้ายแล้วก็รวมทั้ง ผ้าสีแดงนะผูกติดอย่างเงี้ย ถ้า โดยทั่วไปแล้วถ้าที่ผมเห็นรถบรรทุกส่วนใหญ่เขาจะทำถูกนะ
ค่ะ
ไม่ค่อยเป็นปัญหาเพราะว่าเขามีอาชีพบรรทุกสินค้าอยู่แล้วเพราะเขาทำได้ถูกต้อง
แล้วก็มันคืออะไรว่าแล้วก็บริษัทเขาก็บังคับตามกฎด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นการขับรถไประหว่างทางแล้วช่วงกลางคืนนะโดยเฉพาะตรงโพเพหัวค่ำเนี่ย ยิ่งเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วไฟหน้าไม่ค่อยจะดีเนี่ยนะคือผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไม รถที่ไฟหน้ามันเหลืองๆนะมองแทบอะไรไม่เห็นแล้วเอามาขับขี่ตอนกลางคืนเนี่ย อันนี้มันคือการทำร้ายตัวเองชัดๆเลยนะ มันก็น่าเป็นห่วงนะอันนี้ก็อยากฝากเรียนไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างจังหวัดในชนบทนะมอเตอร์ไซค์เนี่ย เรารู้ว่าเป็นพาหนะที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีพแต่ก็ต้องเอามาใช้อย่างถูกต้องด้วยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ
ว่า
อย่าขับเร็วนะ ถ้าคุณขับเร็วเนี่ยเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินมันแก้ไขอะไรไม่ทันครับ
เพราะว่าอย่างที่ผอ.บอกค่ะเรื่องเกี่ยวกับไฟส่องสว่างอะไรต่างๆอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเห็นผอ.เคยให้ข้อมูลว่าไฟหน้าราคามันไม่กี่บาท ในการเปลี่ยนในการอะไรมันคุ้มค่าต่อการลงทุนเพราะว่าเรามีความปลอดภัยอะค่ะ
ก็ ไฟส่องสว่างที่จริงมาตรฐานของมอเตอร์ไซค์เขาก็ให้มาครบหมดละ นะ
ค่ะ
ถ้าดูแลรักษาดีๆเนี่ยถ้าเป็น ไฟที่มาจากโรงงานจริงๆหลอดก็ บางยี่ห้อก็8 บาทนะ
โอ้ถูกมากเลยค่ะค่ะ
บางยี่ห้อก็แพงหน่อย 20 บาทนะ แต่ถ้าเป็นหลอดที่ ไปแก้กันเองไปเปลี่ยนกันเองหรือบางรุ่นเนี่ยที่มันเป็นหลอดฮาโลเจนอย่างเงี้ย ไฟ ค่อนข้างจะแพงหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ที่แน่ๆนะชีวิตเราไม่คุ้ม ถ้าจะไปแลกกับหลอดไฟ8 บาทเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อใดก็ตามที่มันเสียเนี่ยต้องรีบเปลี่ยนนะอย่างไฟท้ายเนี่ย ไอ้เม็ดเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
ไอ้แดงๆเนี่ยนะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกเนี่ยหลอดละ5 บาทเองนะ ถ้าเป็นบางรุ่นนี่ถูกมากนะไม่แพงนะแล้วยิ่งรถเป็นยี่ห้อที่ ยี่ห้อท้องตลาดที่เขานิยมใช้กันนะไม่แพงนะผมเคย ทำงานร่วมกับบริษัทที่ นำมาจำหน่ายในพื้นที่นะ ต้นทุน3 บาท4 บาทนะเอามาขาย10 บาทอย่างเงี้ย ก็คุยกันหลายครั้งแล้วเขาบอกว่ามันไม่แพงหรอกครับนะเพียงแต่ว่าที่สำคัญคือเวลามันขาดหรือว่ามัน
ค่ะ
เสียไปซื้อมาเปลี่ยนหรือเปล่านะ
ค่ะนั่นคือเราก็ต้องดูแลสภาพรถของเราด้วยให้มีความพร้อมในการที่จะออกไปสู่ท้องถนนเพื่อให้มีความปลอดภัย
ใช่ครับมันเป็นหน้าที่เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นหน้าที่ของคนที่จะรถมาใช้เลยว่าต้องเช็คต้องตรวจสอบเอง นะไปหวังคนอื่นไม่มันไม่ใช่รถคนอื่นเขาใครจะมายุ่งอะไรกับคุณนะ
ค่ะ
รถคุณคุณก็ต้องจัดการเองนะไม่ว่าจะไฟส่องสว่างน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์ เราต้องดูแลเองหมดหมดนะอย่าสักแต่ว่าซื้อมาแล้วก็ใช้นะ
ค่ะ ค่ะ
เรายิ่ง ไปยืมคนอื่นเข้ามาเนี่ยยิ่งยุ่งใหญ่เลยนะ ถ้าเกิดเหตุนี่เจ้าของรถเนี่ย โดนไปด้วยนะ
ได้ค่ะอยากให้ผอ.พูดถึงความสำคัญของพรบนิดนึงค่ะที่เราพูดคุยเกี่ยวกับเคสเมื่อสักครู่นะคะเกี่ยวกับการมีประกันการมีพรบการชดเชยเยียวยาและความสำคัญของพรบนี้ควรมีทุกคันที่เป็นเจ้าของรถอะค่ะ
เนี่ยเราพูดกันมาหลายปีแล้วนะ ว่ารถ ที่มาใช้บนถนนต้องมีพรบ นะ แต่ไอ้ที่ชะล่าใจอยู่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นประเภทที่ว่า เดี๋ยวค่อยทำนะ หรือแม้กระทั่งว่าบางรายก็บอกว่ารถมันไม่ได้ใช้ประจำไม่ได้ขี่ประจำนะเสียดายตังค์อย่างเงี้ย ก็เสียดาย300นะแต่ชวดเงินไป
ค่ะ
300,000 500,000
เพราะว่า ใช่เพราะว่าเมื่อ เหมือนมีข้อมูลมาว่ารถกระบะอะค่ะเพิ่งประกันหมด2 วันค่ะ
2 วัน
ใช่ค่ะหมดประกันเพิ่งหมดไป2
นั่นแหละ
วันแล้วเกิดอุบัติเหตุ
ก็แน่นอนล่ะครับ
ค่ะก็เลยให้พูดถึงความสำคัญของตรงนี้นิดนึงค่ะ
คือการประกันภัยเนี่ย มันเป็นหลักประกันที่ สามารถที่จะชดเชยค่าเสียหายกรณีที่เราประสบเหตุนะฮะ
ค่ะ
แทนเราใช้คำว่าแทนเราเพราะนั้นแน่นอนล่ะนะฮะ เขาย่อมรับความเสี่ยงเหมือนกันบริษัทประกันเนี่ย เขาไม่ได้เอารถแค่คันเดียวเป็นตัวตั้งนะเขาเอารถปริมาณมากๆเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
รถเป็นล้านคันเนี่ยแล้ว รับประกันภัยแล้วถ้าเกิดเหตุในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วก็เอาไปชดเชยเฉลี่ยจ่ายกันไปทีนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เจ้าของรถเนี่ยต้องพึงพิจารณานะควรทำและยิ่งเดี๋ยวนี้นะเขาอนุญาตให้ต่อได้ล่วงหน้า3 เดือนนะ ประกันภัยแล้วก็ ตอนนี้เริ่มมีนโยบายเรื่องการชำระผ่านระบบออนไลน์ได้ด้วยนะ
อืม ค่ะ
ไอ้จริงอย่างมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศตอนนี้เราก็ สามารถประกันภัยผ่านบริษัทกลางคุ้มครองผู้ใช้จากรถนะ
ค่ะ
หรือไปที่ขนส่งเขาก็จะท้ายสุดก็จบที่บริษัทกลางแล้วเพราะว่า หลายๆบริษัทที่ทำอยู่ก็จะเอาแบบฟอร์มของบริษัทกลางมากรอกให้นะอันนี้คือรถมอเตอร์ไซค์ก็ค่า เฉลี่ยแล้วประมาณ300 กว่าบาทนะ ขึ้นอยู่ขนาดละซีซี
ค่ะ
จะขึ้นอยู่ขนาดซีซีนะก็300 กว่าบาทนะ ไม่แพงนะไม่แพงเฉลี่ยแล้ว
ค่ะ
วันละบาทเนี่ยกว่าทีนี้ เวลาเกิดเหตุมันคุ้มครองนะกรณีอย่างบาดเจ็บเสียชีวิตเนี่ย บาดเจ็บเนี่ยคุ้มครองค่ารักษาได้ถึง 80,000 ใช่ไหม 80,000 บาท แต่ถ้าเกิดเสียชีวิตเนี่ยคุ้มครองถึง 500,000 บาท
ค่ะก็เรียกว่าความสำคัญซึ่งเราทุกคนก็ต้องถ้ามีรถคุณต้องมีประกันเพื่อที่ว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุก็จะได้รับการคุ้มครองนะคะวันนี้ค่ะผอ.คะหมดเวลาลงแล้วอยากให้ผอ.ฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะว่าการขับขี่อย่างไรเพื่อที่เราจะไม่ให้เกิดการชนท้ายหรือว่าอุบัติเหตุต่างๆอะค่ะ
นะ ใช่ครับ ครับก็อยากท่านบอกฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะวันนี้เรายังคงมีความจำเป็นต้องใช้รถบนถนนอยู่ ในประเทศไทยค่อนข้างมากนะฮะก่อนที่เราจะเข้าสู่ระบบขนส่งสาธารณะนะฮะแต่การใช้รถส่วนบุคคลรถส่วนตัวรถเก๋งรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ย่อมจะต้องใช้ร่วมกับคนอื่นแน่นอน การขับขี่ระมัดระวังไม่ใช้ความเร็วเกินกว่าที่กำหนดเราก็ต้องเว้นระยะให้เหมาะสมมองแล้วพิจารณาไปตลอดเส้นทางว่ามีความเสี่ยงใดบ้างอยู่ข้างหน้ามีความเสี่ยงใดที่ต้องพิจารณาแล้วก็ใช้ความเร็วเนี่ย ให้พอเหมาะจนกระทั่งสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือแก้ไขเหตุการณ์ฉุกเฉินได้ทันและท่านถึงจะปลอดภัยการชนท้ายในประเทศไทยยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโปรดระมัดระวังและที่สำคัญรถทุกคันต้องมีพรบด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นข้อแนะนำที่เรียกว่าเป็นข้อแนะนำที่ดีนะคะทำให้เราได้มีการขับขี่ที่ปลอดภัยด้วยวันนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วค่ะนะคะสำหรับคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยและก็เราสองคนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะติดตามได้ใน Facebook สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุและทาง YouTube เครือข่ายลดอุบัติเหตุขอบคุณทุกการติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ